ของขวัญมานี่ลูก
หยุดกินขนมแล้วปิดปาก
ดูเต่าเต่า เต่าลูกเต่าจมูกหมู
อาจมูก
นี่เรียกว่าเต่าจมูกหมู นี่เต่าจมูกหมู ดูจมูกมันเหมือนหมูมากเลย
เออ อ๋อมีปลาด้วยอ่ะเต่าปลาหรือเต่าเหรอ เออปล่อยมันงาง ไปเดินไปลูก เต่าอ่านสิ มีเต่าตัวไหนบ้าง
ก็เอาเต่านี่อะไรลูก เต่าคองู เรียกมาลูก เต่าคองู
อะไรอ่ะ เอ้ย พ่อกู นู่นนู่นนี่นางนู่น นู่นเขาเดินปูคอยาว
อยู่ใกล้ๆเลย กลัว
มันนะ
เอาลูกไป ของขวัญ
จะไป
ไปหาแม่เรา
อืม
เฟสเต่าอะไรเฟสนี่
ตาลาลิชาย
อ่านดูดิเต่าอะไร
เจ้าเครื่องหนัง
หืม
นาดีไทย จากก็อยากเป็นนาดีไซน์ เป็นแบบนั้นเลย เป็นพีระมิด
นี่
อันอยู่ใน
เต่าซูคาต้า ดูเต่า
ตาเยอะเลยอ่ะ อุ้ยกินข้าวกินข้าว
เออมากินข้าว
มันใช่ทุกคนเลย
มันใช่ไหม
อะไร
ตัวเองถอยลงเอง
ไป